คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการ Sawasdee Bangkok ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์กันค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาเดินในสาย route ที่ สอง นั่นเองค่ะ So welcome back to the program. You're watching Sawasdee Bangkok, and we are of course still here at the รัตนโกสินทร์ Exhibition Hall in route number two. แต่ว่าตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มในส่วนถัดไป ซึ่งอาจจะแตกต่างจากส่วนที่เบรกที่แล้วที่เราไปดูกันค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะมาเริ่มที่ห้องที่มีชื่อว่าดวงใจปวงประชา
ปวงประชาใช่ครับ
ค่ะ So this room here that we're going to start off at here is called the Heart and Soul of the Nation. ตรงนี้จะมีความแตกต่างจากโซนที่แล้วยังไงคะ แล้วเราจะได้เห็นอะไรบ้างคะ
ใช่ครับสำหรับห้องนี้นะครับจะแตกต่างจากห้องที่แล้วที่เรารับชมมานะครับอย่างสิ้นเชิงเลย ซึ่งห้องนี้นะครับเรานำเสนอเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระมหากษัตริย์ทั้งหมด
ค่ะ
เก้า รัชกาลแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์นะครับ
All right, so this zone will be a little bit or very different actually from the previous zone that we were taking a look at. This zone here will talk about the history of the monarchy of Thailand from King Rama the First to King Rama the Ninth. แต่ว่าสำหรับทุกคนที่มาชมที่นี่ก็จะต้องเริ่มกันที่ห้องนี้ก่อน
ใช่ครับเป็นการ
ซึ่งตรงนี้จะเป็น intro นั่นเอง
ใช่ครับแรกเริ่มนะครับว่าคนในสมัยก่อนนั้นนะครับมีความผูกพันกับพระมหากษัตริย์อย่างไรกันบ้างนะครับตั้งแต่ในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ถึงในยุคปัจจุบันว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ Uh, okay, so for those of you who come to the exhibition hall here, of course, in this zone, you will have to start at this room here, which will give you an introduction to the, of course, why people, the Thai people in society have a great bond with the monarchy of Thailand and the differences between each era and each age as well. โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
นับยาวนานกาลเวลา มาวันนี้
อ้าวมาแล้วเหรอลูกอ้าวนั่นน่ะเอาหนังสืออะไรมา
คุณยายครับ เขาอ่านว่าอะไรล่ะครับ
โอ้
โห เจดีย์ในหนังสือ เหมือนกับเจดีย์หน้าบ้านเราเลย
ก็ใช่น่ะสิจ๊ะแต่มันเป็นคนละยุคคนละสมัยเจดีย์เนี่ยเรียกว่าพระปรางวัดอรุณมีมาก่อนสร้างกรุงเทพอีกนะ
ครับ
<laughs> มาเดี๋ยวยายจะพาหลานไปดูตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลยล่ะ
ครับ
โอเคค่ะ คุณผู้ชมอย่างที่คุณท็อปได้เล่าให้เราฟังว่าในส่วนนี้ค่ะ เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรัชกาลที่ หนึ่ง ถึงรัชกาลที่ เก้า เลยทีเดียว
ใช่แล้วครับ
แต่ว่าเนื่องจากรายการของเราค่อนข้างที่จะมีเวลาที่จำกัดนิดนึง เราจะไปโฟกัสที่รัชกาลที่ หก ถึง เก้า กัน
ได้เลยครับ
Okay, so this zone here that we're at is King Rama the Sixth, where we're going to get to learn about information about what his royal missions were, his accomplishments, and other things that happened during his reign. ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของรัชกาลที่หก
ใช่ครับรัชกาลที่หกใช่แล้ว
ค่ะ ซึ่งเราก็จะมีมัลติมีเดียในการเล่าเรื่องราวต่าง
ใช่ครับก็จะมีในเรื่องของวิดีทัศน์นะครับว่าพระราชประวัติของพระองค์ท่านมีพระราชประวัติอย่างไรกันบ้างจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็จะมีผลงานนะครับหรือว่างานเขียนของพระองค์ท่านแล้วก็จะมีโครงสร้างต่างๆก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่มีการนะครับสร้างขึ้นมาจนถึงปัจจุบันอีกด้วยครับ
ๆค่ะ ซึ่งอย่างหนึ่งค่ะที่ลิซ่าคิดว่าน่าสนใจคือนี่ค่ะหัวลำโพง
ใช่ครับ
หัวลำโพงนี่คือสร้างในสมัย
อันนี้ก็คือสร้างในสมัยของรัชกาลที่ห้านะครับเสร็จในสมัยของรัชกาลที่หกซึ่งจะมีลักษณะการก่อสร้างนะครับเป็นแบบอิตาเลียนเรเนซองส์นะครับนำมาจากที่สถานีรถไฟเมืองแฟรงก์เฟิร์ตในประเทศเยอรมนี
ค่ะ อ่า All right, so we're gonna take a look at the multimedia, which will tell us the stories, of course, of his royal missions, his accomplishments, and various other structures and buildings that were built during that area, era, excuse me. So for King Rama the Sixth, one thing we should note, of course, the Hua Lamphong train station was built in King Rama the Fifth, but was finished in King Rama the Sixth, and the design is from Italian Renaissance design from Frankfurt, Germany. Okay, งั้นเราไปดูกันค่ะ
ใช่เลยครับเชิญได้เลย
คุณผู้ชมคะเสียงด้านหลังที่เราได้ยินอยู่ใน background นี้นะคะ ก็จะเป็นเสียงที่มาจากวิดีโอ Presentation ที่เกี่ยวข้องกับรัชกาลที่ แปด และรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ซึ่งลิซ่าคิดว่าคุณผู้ชมควรจะมาดูด้วยตัวเองค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีในการดูนั่นเอง So the background that we hear at the moment now, the voices and the music comes from the video presentation in which you will get to learn about King Rama the Eighth and King Rama the Ninth as well. ซึ่งก็พอเข้าไปบรรยากาศมันก็จะเป็นวิดีทัศน์รอบด้านเลย
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ซึ่งความสำคัญนะครับของรัชกาลที่แปดแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเดี๋ยวเราจะมาได้รับชมนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจที่จะมารับชมอาคารนี้รัตนโกสินทร์ก็จะเป็นในเรื่องของพระราชกรณียกิจที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นในหลวงรัชกาลปัจจุบันก็จะ
ค่ะ
และกล้องนี้
มีโครงการฝนหลวงนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของพระราชกรณียกิจนะครับมากกว่า
ไม่ใช่เพียงกล้องบันทึกภาพธรรมดา แต่เป็นอุปกรณ์สำคัญ
สี่พัน
ในการปฏิบัติพระราชภารกิจ
กว่าร้อยกว่าโครงการนั่นเองนะครับ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของวิดีทัศน์ในนี้ด้วยเพราะ
เพื่อบ้านเมืองและราษฎร
ใช่ครับ
ว่าจะมีละอองฝนลงมาจริงๆด้วย Ah, okay, so if you go inside here, the video presentation is a three sixty video presentation
ใช่ครับ
นับแต่ ครองแผ่นดิน
telling you about the history, about the royal missions and accomplishments of King Rama the Eighth and the Ninth.
ไม่มีที่ ใดในแผ่นดิน นี้ที่ พระองค์ไปไม่ถึง
As for King Rama the Ninth, some of the accomplishments or royal missions that we might know of is the royal rainmaking and, of course, the uh, agricultural side as well.
ทรง เสด็จพระราชดำเนินไปทั่วทุก แห่งหน ในพื้นที่ทุรกันดาร เพื่อศึกษาหาทางช่วย เหลือยกระดับความเป็น อยู่
But the highlight, of course, for those of you who actually come and watch the video presentation is that during the presentation about the royal rainmaking, actual
และพัฒนา คุณภาพชีวิตของราษฎร ที่ยากไร้ ด้อยโอกาส ทุกภูมิภาคของประเทศ ให้ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างเต็มกำลัง
water drops or rain will also come down as well.
ให้สามารถพึ่ง
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วแนะนำว่าคุณผู้ชมควรจะเข้ามาดูด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่าสวยงามมากๆ
ใช่แล้วครับ
So behind me here is another part of the exhibition is which is very interesting. ด้านหลังนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจค่ะ ตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
ใช่แล้วครับ ในส่วนนี้นะครับนั่นก็คือจากใจประสงค์นิกรนะครับเป็นความรู้สึกนะครับของดารานักแสดงบุคคลสำคัญและประชาชนทั่วไปนะครับว่ามีความรู้สึกต่อพระมหากษัตริย์ไทยอย่างไรนะครับซึ่งด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมีหูฟังนะครับคุณผู้ชมก็สามารถรับฟังความรู้สึกของคนไทยได้เลยครับ
All right, so this area here, you're going to be able to listen to various people, whether they're celebrities, the general public, or important figures in Thailand, um, and how they feel and their loyalty towards the monarchy. So you can listen to that through the earphones here. และเราได้เดินชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของสายที่สองหรือว่า route ที่ สอง ของนิทรรศน์รัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ So we've taken the whole tour of the second route of the Rattanakosin Exhibition Hall. Thank you very much to คุณท็อปค่ะ
ขอบคุณครับ
Thank you very much. อ่ะก่อนที่เราจะจากกันไปค่ะ อยากจะให้คุณท็อปฝากนิดนึงค่ะสำหรับใครที่สนใจที่จะมาเที่ยวชมนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ค่ะ
ได้เลยครับสำหรับคนไทยนะครับทุกๆคนนะครับขอฝากนะครับว่าคนไทยควรที่จะมารับชมนะครับเกี่ยวกับนิทรรศการที่ทันสมัยของอาคารในรัตนโกสินทร์เป็นการรวบรวมประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์กว่า สองร้อยสามสิบสี่ ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะเยาวชนคนไทย ควรที่จะรู้นะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของไทยนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรกันบ้างครับ
Nevertheless, not only Thai people, but foreigners should also come to the Rattanakosin Exhibition Hall as well in order to learn about the history and how Thailand actually evolved from the Rattanakosin era as well. How many years did you say? two hundred thirty สองร้อยสามสิบ สี่
Three, four years.
two hundred thirty-four years altogether. So this is something you can learn about here. แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณท็อปมากๆค่ะ Thank you very much for taking us on a tour today. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
All right, so that's all the time we have left for this week, but stay tuned to see where I will be taking you next week. Of course, there'll be various interesting locations in Bangkok for us to go to. But as for this week, thanks for joining. และสำหรับในสัปดาห์นี้ค่ะลิซ่าก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แต่ว่าอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ว่าในสัปดาห์หน้าลิซ่าจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ